เรื่องชื่อลือไกล ถิ่นไทยอำนาจเจริญ เมืองเจ็ดลุ่มน้ำเขาเอิญเจริญทางวัฒนธรรม กสิกรรมรุ่งเรือง พระมงคลมิ่งเมืองลือไกล สาธุชนต่างมากราบไหว้ขอพรดังใจสมปรารถนา พระเหลาเทพนิมิตทั่วสารทิศเลื่อมใสศรัทธา ก็จิตตะกูดงดงามล้ำค่า ชาวประชาทวยราชไฟธรรม หัตถกรรมงานศิลป์ชมศิลปินพื้นบ้านขับขานเฮยักษ์ชานุมานตำนานข่าวขานนานปี ขอแก่งมากมีเจดีย์หินงามน้ำใส ลวดลายผ้าไหม งดงามตระการตา ชมศิลปะ วัฒนธรรมนานา ขอเชิญท่านมา ขอเชิญท่านมาเที่ยวอำนาจเจริญ โอ้ โอ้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  โอ้ยเจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้นอขอเรียนเชิญมากราบไหว้ พระมงคลดอกมิ่งเมือง แหล่งหุ่งเฮืองเจ็ดลุ่มน้ำ งามไหลธรรมอันศักดิ์สิทธิ์ไหว้พระเล่าเทพนิมิต เบิ่งเพิ่นจิตก็แก่งเขา เฮยักขุชานุมานคำโบราณเพิ่นว่าเบาเอ้ย ท่านเอ๋ยเมืองอำนาจเจริญเฮา นั่นมีดีขลายด่าน เชิญทุกท่านมาเที่ยวเด้อ เชิญทุกท่านมาเที่ยวเด้อ เจ้าเอ๋ย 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 ค่ะ ขอบคุณหลายๆโอ้ยมาเอาพวงว่าไล่งามๆมาให้แต่ท่านสสนี่ก็ได้ โอ้ยมันคือสวยกว่าเก่าแต่ค่ะท่านสสบ่เห็นกันโดนค่ะ
ดีใจหลายดีใจหลาย
ค่ะของของก็ได้ค่ะ ขอบคุณท่านสสนะคะโอ้ยแม่สิลุกได้บ่เนาะบัดนี้
ไอ้ที่เมียเราจับขึ้นเอาแล้วจะล้มหัวเลย
<laughs> ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะตามจริงแล้วแม่อังคนางน่ะยังป่วยอยู่ได้ค่ะแต่ว่า ป่วยก็ต้องมาค่ะ จังหวัดอำนาจของเฮาขอบคุณหลายๆค่ะ โอ้ยเป็นจังใดมาจังใดเนาะบัดนี้บ่เห็นกันโดนขอบคุณหลายๆค่ะ มาเอาแม่ขึ้นเด้อลูกหลาบัดนี้ <laughs> แม่อังคนางบ่ค่อยสำบายนะคะเป็นสโตรกแต่ปีกายนะคะคันบ่เป็นอำนาจแม่อังคนางบ่มาได้คันบ่เป็นบ้านนี้ดอกค่ะ คือทอดพี่น้องเอ้ยไปอยู่ไสกะสร้างกะบ่ลืมบ้านเกิดเมืองนอนซะมาขึ้นฮอดแท้ เกิดมองนี่ก็สิไปมองนี่ละอายุก็สิเจ็ดสิบแล้วได้นี่ ค่ะ <laughs> จังใดก็สร้างค่ะหักแพงกันเด้อค่ะพี่น้องเฮาดีใจได้มาอ่าร่วมงานอ่า ประเพณีเนาะค่ะฮีตสิบสองของเฮาค่ะแล้วก็มีการประกวดประกวดหมอลำเนาะค่ะคุณพ่อไพศาลก็มาคือกันกุ้งก็มาคือกันมาเป็นกรรมการค่ะพี่น้องเฮาก็ ให้กำลังแรงใจเด้อค่ะสนับสนุน ให้อันรุ่นใหม่ๆขึ้นมาเฮาเนี่ยก็มันมันมันเบิดเวลาแล้ว <laughs> บ่ค่อยได้มีงานก็ไปบ่มีก็อยู่บ้านหาเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาไปจังซั่น <laughs> แม่อังกันอ้างก็ได้ฟังค่ะอีสานลำเพลินปีสองพันห้าร้อยสิบห้าผู้ใดบ่แม่น ยังเป็นบ่าวน้อยอยู่กับว่าท่านเกิดก็มีสองพันห้าร้อยสิบห้าเพลงนี้นะคะอีสานลำเพลินท่านสสจักปีเนาะตอนนั้นเนาะ แม่อังคานางอันสองพันห้าร้อยสิบห้าเป็นสาวน้อยค่ะฟังอีสานลำเพลินเนาะค่ะ บ่มีหางเครื่องผู้ใดเนาะสิมาเป็นหางเครื่องท่านสสเอ้ยบ่มีหานี่บ่มีหางเครื่องมื้อนี้ ค่ะ ปาดสองพันห้าร้อยสิบห้าสิโอได้คือเก่าอยู่บ่เนาะบาดนี้ซ้ำมาสิเมื่อยเมื่อย <laughs> เมื่อยก็ยังยิ้มได้อยู่ดีใจเห็นพี่น้องมา โอ้ โอ้ยโอ้ยละน้อง โอ้ย แต่ฟ้าเอ้ยฟ้าสีเทเลหอมดอกแค่ยามคำคำ บามตา ตะเวนตกคำคอยลอยลิน แม่นว่าเพิ่นแม่นว่าเพิ่น เออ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  เออ นั่นน่ะโอ้ยคือบ่มาหางเครื่องมาฟ้อนแต่แม่บัดนี้ลุกลุก กะมาสนับสนุนรุ่นใหม่รุ่นลูกรุ่นหลานเฮาเป็นหมอลำแล้วพอไพศาลมาท่านแม่พ่อ กรรมการเอาไปหันตะกันมาฟ้อนซะก่อน ปิ้ว อาเชิญค่ะเชิญท่านค่ะ
มาแก่หนาวน้ำกันครับพี่น้องครับหน้าเวทีครับ
ฟังโค้งยามสำเร็จมือเปลี่ยนสีแดงกำร้อนร้อนเสียงแคนผู้ใดเบาบอนอ่อนคำหักเหมือนอะไรเรียกเอินอีสงามเพลิดเพลินตุ่มเปิดเต้นละบังเหมือนโลกนางขอฝากคำนี้ลอยลง ล่องลอยไปทั่วดารา สะกด ใจพี่ยาลอยลงมาหาน้องอยู่เอิน ขอเสียงหน่อยค่ะ อีดงน้ำผู้ดังมาเติ้นตุ่มเตือเติ้นละมังเบิ้นเตือเตือเติ้นตุ่มเตือเติ้นละมังเบิ้นเตือเติ้นคิดว่าจะงาบทับเงินเงินผู้ดีเล่นใจแฟนคิวแฟนแคนขันบ่แม่นแฟนไฟคิวแฟนแคนขันบ่แม่นแฟนไฟแต่จะมามาหาคอยตามมาทางพี่ตามพี่มาทางพี่มาทางพี่มาทางพี่ นี่ผู้ซ้อนนักเกียงใจคือดูบ่คือจังใดก็ใจเจ้าบ่ห่วงนางบัวดอกตั้งเจ้าผู้สร้างงามคำบัวดอกตั้งเจ้าผู้สร้างงามคำมวยผมยกผู้กบทำรำเสียวแล้วก็ลงก่อนเอาเข้ามาลงก่อนมาลงก่อนมาลงก่อนเอาเตี้ยก่อนนะท่านสสเตี้ยก่อนนะคะเตี้ยสารวันเตี้ย เตี้ยได้บ่คะได้ น้ำน้ำก่อนน้ำงอนมาก่อนกันก่อน น้ำน้ำก่อนน้ำงอนมาก่อนกันนะ งามกันจังหงเดินอีสานลำเพลินอรชร อีสานลำเพลินอรชรแอนแอนอ้าวขอเสียงหน่อยค่ะ พี่น้องชาวจังหวัดอำนาจเจริญของเฮาค่ะขอให้เจริญเจริญปังปังรวยๆค่ะปีใหม่นี้ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ปีใหม่ขอให้รวยๆปังๆเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆอีสานบ้านเฮาค่ะอ่าเป็นเพลงสุดท้ายละค่ะโอ้ยบ่ไหวเอาสองสามเพลงนี่ละพ่อแล้วก็ให้ลองหลายแต่นอกบาดนี้ <laughs> ค่ะ
แถมให้บทเพลงนะครับ
หอมดอกผักขะแยงยามฟ้าแดงคำลงมาแอบแอบเขียดจะนาร้องยำฟ้าสมองคนหวนเขียดโมแขกขาคำเหมือนหมอลำพากันมวนเมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมาอยู่อีสาน การบ้านของเฮาอาชีพเฝ้าแต่นานดนเอาหน้าสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้า อีสานบ้านของเฮาอาชีพข้าวแต่นานดนเอาหน้าสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้า มวนเอ้ย เอ้ยโอ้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  มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบอบกล่อมลำเนาผักเมผักกระเดาผักกระโดดผักอีหินธรรมชาติหมู่บ้านนาฝนตกมามีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินด้วยมุงน้องแห่งเหือดหายมาเด้อมาเฮ็ดนาอาเดินงานเดินทายนับวันจะกลับลายเบาเสาไทยเข้าถึงกรุงเสียงแคนกล่อมเสียสุงตุงตุงตุงแล้วแต่ลุงตุงเสียงแคนกล่อมเสียโซอ้อนแล้วอ้ออ้ออีแล้วอ้อ มาเด้อมาช่วยกันโซสอสอเฮาเนาะ อำนาจเจริญเฮาเนาะ พี่น้องของเฮา ขอเสียงหน่อยค่ะ ขอให้รวยๆปังๆปีใหม่เด้อค่ะเด้อ มวนเอ้ย เอ้ยโอ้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  ฟิว อ่อนเอ้ยเมื่อเสียงกบร้องอบอบกล่อมลำนาวผักเพชรผักกระเดาผักกระโดและผักฮี ธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยเมืองน้องแห่งหอยหายมาเด้อมาเฮ็ดนามาชาติเปลี่ยนทายนับวันจะกลับกลายเป่าเสาไลเข้าเมืองกรุงเสียงแคนกล่อมเสียสุงตุงลุงตุงเล่นแตรลุงตุงเสียงแคนกล่อมเสียซออ่อนแล้วอ้ออ่อนอีแล้ว มาเด้อมาช่วยกันก่ออำนาจเจริญเฮาเนาะ พี่น้องเฮาเนาะสสเฮาเนาะอำนาจเจริญเฮาเนาะ พี่น้องของเฮา
ขอบคุณมากๆค่
ขอบคุณคุณ
มาเยอะมาช่วยกันก็อำนาจเจริญเฮาเนาะพี่น้องของเฮา
ะ
สุดยอดนะคุณแม่อังคนางค์ คุณไชยนะ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณแม่ด้วย